สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอจะพาทุกคนมาดูนะคะ การทำเลเซอร์นะคะแล้วก็แก้เหงือกดำแล้วก็ตัดเหงือกเลเซอร์ที่มีอาการบวมนะคะ เดี๋ยวคนไข้เข้ามาดูใกล้ๆได้เลย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหงือกที่เราจัดเตรียมไว้นะคะ เห็นใช่ไหมคะว่าเคสนี้นะคะมีอาการเหงือกดำนะคะ แล้วก็มีเหงือกบวมด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเลเซอร์บริเวณนี้กันนะคะ แล้วก็เคลียร์เหงือกให้ขาวเหมือนเดิมนะคะ โอเค ขออนุญาต เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ หมอก็จะทำเลเซอร์เหงือกขาวก่อนนะคะ ให้เหงือกกลับมาเป็นสีชมพูเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ทำจากภายหลังที่หมอ ได้ทายาชาใส่ยาชาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเห็นนะคะว่า มีเมลานินพิกเมนต์ของเนื้อเหงือกนะคะ ติดออกมาด้วย นี่ค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆ เห็นไหมคะ เรามาดูที่เหงือกกันนะคะ เห็นไหมว่าเหงือกมีสีชมพู นะคะ เริ่มมีสีชมพูนะคะ เดี๋ยวหมอทำต่ออีก1ชั้นนะคะ ก็วิธีการนี้ก็เป็นการลอกนะคะ เมลานินพิกเมนต์นะคะ ที่ติดอยู่ในเนื้อเยื่อเหงือกของเรานะคะ แล้วก็ทำให้เหงือกมีความสีชมพูมากขึ้นนะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ นี่อีกอันนึงนะคะ คนไข้เข้ามาดูใกล้ๆนะคะ แล้วเรามาดูที่เนื้อฟันกันนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าฟันนั้นขาวขึ้นนะคะ ถ้าเทียบกับบริเวณนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ทำนะคะ กับบริเวณนี้ที่ทำเลเซอร์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะมาตัดเหงือกกันต่อนะคะ เจ็บไหมคะคนไข้ เอามาใกล้ๆหน่อย หนามาก เนื้อเหงือกหนามาก นะคะ มานี่เลย เอานี่ก็ได้ค่ะ พลาสติกก็ได้ค่ะ เอามาแหวกเหงือก เราจะมาแหวกเนื้อเหงือกกันนะคะ โอเค นี่ก็เป็นบริเวณที่หมอตัดออกแล้วนะคะ คนไข้ หนามาก หนามากๆเลย แมทธิวหยิบก็ได้นะคะ มันหนา เนี่ยค่ะ จับเลย อันนี้หน่อยนะ โอเค พอแล้วค่ะ แค่ยิ้มหน่อยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นภายหลังจากที่เราทำเลเซอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นเนื้อเหงือกมากขึ้น แล้วก็เหงือกสีชมพู มากขึ้นนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ